สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักต้นไม้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะบอน หูช้างด่างเหลือง แล้วก็หูช้างด่างขาวนะคะเพื่อนๆ ก็ นี่อันนี้จะเป็นต้นแม่พันธุ์ของเราเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ต้นนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราได้มา เอ่อตอนนั้น เป็นไม้ไข่นะคะเพื่อนๆเมื่อปีที่แล้วก่อนที่ว่าบอนหูช้างด่างเหลืองจะเป็นกระแสนะคะเพื่อนๆเราได้มาห้าร้อยบาทนะคะมีมาสองใบน้อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เลี้ยงมาได้สักประมาณสามเดือนนะคะราคาก็ ขึ้นยานเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็แพงมากนะคะต้นเนี้ยเอ่อให้หน่อแล้วก็ให้เรา ขายทำจำนวนได้เยอะมากๆเลยนะคะตัวนี้ก็คือ ทำเงินให้เยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะสำหรับแม่พันธุ์ต้นนี้นะคะ ก็นี่นะคะเพื่อนๆตอนนี้เขาก็ออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ เห็นไหม มีดอกแล้วนะคะนี่ให้ดูลวดลายนะคะ ดูลวดลวดลายตามใบนะคะอันนี้ก็จะมี หน่อใหญ่ๆสองหน่อเลยนะคะดูนี่ดู เหลืองเป็นไงคะเพื่อนๆนี่ นี่นะดูนี่ เนี่ยอยู่มานานมากๆแล้วนะคะตัวเนี้ย เมื่อปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆนี่แล้วอันนี้ก็จะเป็นลูกๆเป็นไข่เป็นอะไรของเขานะคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยไม้ไข่ตัวนี้นะคะเพื่อนๆขาเขาเนี่ยต้นเนี้ยนะ เขาให้หน่อดกมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ให้หน่อดกมากๆเลยรู้สึกว่าจะไม้ไข่เนี่ยค่ะเพื่อนๆเขาจะให้หน่อดีกว่า เอ่อไม้หน่อด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็ต้นก็จะแข็งแรงกว่านะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยอันนี้ก็จะเลี้ยงใต้สแลนนะคะเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงนะคะเพื่อนๆก็แดดก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ย ดูสิดูลวดลายของเขานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เห็นไหมนี่เราก็จะให้มาชมนะคะหูช้างด่างขาวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เห็นไหม หูช้างด่างขาวต้นนี้ ต้นนี้ก็ได้มาเมื่อปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นไม้ไข่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ติดตามนะคะก็จะทราบนะคะว่า เล็กขนาดไหนนะคะเพื่อนๆได้มาสองใบน้อยๆเหมือนกันนะคะเป็นไม้ไข่เนาะ ได้มาเมื่อปีที่แล้วตอนนั้นก็ได้มาตอนที่หูช้างด่างขาวกำลังเป็นกระแสนะคะก็ราคาค่อนข้างที่จะจุกเหมือนกันนะคะ นี่ก็เริ่มมีหน่อให้แล้วนะคะตัวนี้ ไม้ไข่ตัวนี้นะคะเก็บหน่อไปแล้วนะคะเจ็ดหน่อนะคะเพื่อนๆเนาะได้ขายไปหนึ่งหน่อแล้วนี่นะคะ นี่อันนี้ก็หน่อใหม่นะคะรอบชุดที่สองนะคะก็กำลังเริ่มแทงขาวมาเลยนะคะ นี่ก็ ขาวมาอีกเช่นกันนะคะเพื่อนๆขานี่ วัสดุปลูกก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นใบไม้เป็นหินภูเขาไฟนะคะแล้วก็มีถ่านโรยๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยป้องกันเชื้อราอะไรก็ว่ากันไปนะ นี่เห็นไหมคะ พวกนี้ก็ให้หน่อนะคะ ให้หน่อเยอะมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกหูช้างด่างขาวนะคะ ของหน่อของต้นเมื่อกี้นะคะ ต้นแม่เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เก็บไว้ตั้งแม่นะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็น เอ่อ ไม้ไข่นะคะเพื่อนๆไข่หูช้างด่างขาวนะคะ ของต้นเมื่อกี้นะ เนี่ยเราก็จะอันนี้เป็นไม้หน่อนะ อันนี้เป็นไม้ไข่นะคะเพื่อนๆเนี่ย เราก็จะส่วนตัวชอบไม้ไม้ไข่มากกว่าไม้หน่อนะคะเพื่อนๆรู้สึกว่าเขาอาจจะแข็งแรงกว่า แล้วก็จะให้ลูกดกกว่านะคะเพื่อนๆอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ เนี่ยส่วนมากเนี่ยไม้หน่อเนี่ย พอมันให้ลูกแล้วเนี่ย มันก็จะแบบเป็นประมาณอย่างเงี้ย อันนี้เขาเกิดไวรัสนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหายไปเองนะคะเพื่อนๆเนี่ยดูเนี่ยดูสิ อันนี้คือไม้หน่อนะ แต่ถ้าไม้ไข่อ่ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเขาก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้มันด่างน้อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ไม้ไข่อ่ะเขาจะให้หน่อให้หน่อแต่เล็ก ๆ เลยนะคะเพื่อนๆค่ะสังเกตดูนะ หูช้างนะคะ อันนี้ก็ไม้ไข่เนาะ นี่ก็ไม้ไม้หน่อนะคะ อันนี้ไม้หน่อ อันนี้ไม้ไข่นะคะ อันนี้ไม้หน่อนะ นี่แล้วก็อันนี้ก็เป็นไม้ไข่นะคะเพื่อนๆค่ะนี่ต้นนี้จะเป็นไม้ไข่นะ ก็ขายให้เพื่อนไปนะ แล้วเพื่อนอะ <laughs> เลี้ยงไม่โตนะคะ มันก็เลยส่งกลับมา เอามาให้เราเลี้ยงต่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอามาให้เราเลี้ยงต่อเนาะเราก็เอามาเลี้ยงให้มันนะคะเพื่อนๆ ฝากเลี้ยงเห็นไหมกลัวลืมนะคะ เนาะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชม เอ่ออีก หน่อที่เราทำจำนวนไว้นะคะ เพื่อนๆขา นี่นะคะเพื่อนๆขา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโอกินาวานะคะ แต่ว่าลายไม่ค่อยจัดนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ เราก็จะเลี้ยงใส่เข่งไว้ อันนี้ก็จะเป็นหูช้างด่างเหลืองค่ะ หูช้างด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นโอกิค่ะโอกิ อันนี้ก็หูช้างด่างเหลืองนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า อันนี้ก็เป็นไม้ไข่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆขานี่อุ้ยแต่อันนี้มันดูดิ ดูมันด่างเงี้ยเพื่อนๆดูดิ นี่ นี่เห็นไหม เป็นไม้ไข่นะคะ แล้วเขาก็ เนี่ย อันนี้ก็ติดเหลืองมานิดหน่อย แต่อันนี้เขา มันด่างน้อยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เลี้ยงไว้ดูสวยงามนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ นี่แล้วก็มาส่วนในโซนนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะเป็นเอ่อหูช้างด่างเหลืองเช่นกันนะคะเพื่อนๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นไม้หน่อนะ แยกมาตอนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไม้หน่อเออหน่อเหมือนกันนะคะ นี่ก็ไม้หน่อค่ะ นี่ก็ไม้หน่อนะ เห็นไหม หูช้างด่างเหลืองต้นนี้สวยเลยนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหม ต้นนี้ก็สวยค่ะ นี่เห็นไหม สวยมากๆเลยนะคะ รากเริ่มทะลุกันหมดแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็หูช้างด่างเหลืองนะคะ นี่ก็ช้างเหลืองค่ะ นี่ก็ช้างเหลืองนะคะเพื่อนๆดูนี่นี่ นี่ก็ช้างเหลืองนะ ใบช้ำไปแล้ว อันนี้จะเป็นช้างขาวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่อ๋ออันนี้ช้างเหลือง <laughs> ช้างเหลืองค่ะเพื่อนๆนี่ช้างขาวอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นช้างขาว นี่ก็จะเป็นช้างขาวนะคะ นี่เห็นไหม นี่อันนี้ใบก็จะเริ่มทิ้งแล้วรากมันทะลุกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆเอาออกมาเนาะ นี่ก็จะเป็นช้างขาวนะคะ แล้วก็อยู่ในอยู่ในโดมอบอีกนะคะเพื่อนๆนี่ดูอยู่ในโดมนี้อีกนะคะ นี่ที่เราแยกไว้ อันนี้ก็จะเป็นบอนกระดาษด่างนะคะ นี่เราก็จะมีแบ่งจำหน่ายนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เพื่อนๆเนาะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ ราคาก็สามารถคุยกันได้นะคะ เพื่อนๆค่ะนะ อืมเห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับบอนหูช้างด่างเหลือง หูช้างด่างขาวนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ เลี้ยงเพาะเพาะไว้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ทำจำนวนแล้วก็ขยายพันธุ์ไว้นะคะเพื่อนๆเนาะก็ ถึงราคาจะเอ่อซบเซาลงนะคะ แต่ว่า เราก็ยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็มีคนเข้ามาซื้อเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขายทางเพจได้เรื่อยๆนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองโทรกันเข้ามานะคะ แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ แล้วก็จะมีเพจของหวานบ้านสวนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถพิมพ์เข้าไปได้ในเพจของหวานบ้านสวนนะคะ ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะเนาะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักกันมาได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามากดติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ